สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อิหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นจังใดเนาะครับพี่น้อง สบายดีกันบ่ ส่วนผมก็สบายดี ร่างกายสบายดีครับ แต่บ่ดีอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ก็คือช่องผมมันเกิดหยังขึ้นก็บ่ฮู้ครับ คนบ่มาเบิ่งหลายเป็น 2 เดือนแล้วครับ เกี่ยวไปกับลิขสิทธิ์บ่ครับ ไผฮู้ครับ ตอบผมแหน่ครับ เกี่ยวกับที่ผมติดลิขสิทธิ์มื้อ 2 เดือนที่แล้วบ่ ที่ติดลิขสิทธิ์อยู่หกคลิปเนี่ย ไผฮู้ก็บอกแหน่เด้อครับ ก็อยากฮู้คือกันว่ามันเกิดจากหยัง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้ามาม่วนกับนำกันเนาะครับ กับงานของอีหล่านะครับ เป็นจังใดครับมื้อคืน โอ้ยเนาะ คนครับ ไปไสก็ตามเนาะพี่น้องเอ้ย อีหล่าเฮา แม้แต่นี่โพนทองนี่ เมื่อคืนเล่นอยู่โรงเรียนนาแพงเนี่ยครับ อำเภอโพนทองเนาะครับ เป็นจังไดครับ โอ้ย ไปเล่นดูอยู่แถวโพนทองนี่ คนก็เยอะหลายคือเก่า เต็มคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นเขาบอกว่าย้ายสังกะสีอีกแล้ว สังกะสีแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีหล่าเฮาเลยเนาะ จังแม่นคักนี่ล่ะ สมชื่อเลยว่าคนดังระดับประเทศเฮานั่น ก็ตอนนี้อีหล่าเฮาก็ดังระดับประเทศแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย บ่มีไผว่าสิบ่ฮู้แล้วครับ มีหน่อยครับ มีหน่อยก็คือคนที่บ่ฮู้ก็คือบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยนั่นแหละครับ ส่วนมากอะคันคนเบิ่งโทรศัพท์เกี่ยวกับยูทูบนี่ จังใดก็เห็นอีหล่าครับ เห็นแท้ แต่คนที่บอกว่ามีส่วนหน่อยที่ว่าบ่เห็น บ่ดังได้จังใดบ่เห็นนั่นน่ะ ก็คือเขาบ่ได้เบิ่งยูทูบ บ่ได้เบิ่งหยัง ก็เลยเขาก็สิบ่ค่อยฮู้ว่าไผดังบ่ดังเนาะ แต่คันคนเขาเบิ่งยูทูบอยู่แล้วอะ จังใดก็ฮู้ล่ะว่าอีหล่าเฮานี่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่มันดังสุดๆ เบิ่งนะครับ แต่คนหน้าเวทีเนี่ย เวลาอีหล่าฮ้องเพลงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้อีหล่าก็เว้าเก่งเด้ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ได้แบบเว้าแบบได้บรรยากาศดี ให้เฮ็ดแต่เวลาฮ้องเวลาหยังเนี่ย คือมีคำเว้าเสริม เฮ็ดให้อีหล่าเฮานี่ก็มันเก่งขึ้นว่าซั่นดอก เบิ่งจังใดก็มันคนคึกคื้นขึ้นว่าซั่นล่ะ เวลาเบิ่งเวลาฮ้องเพลง คือฮ้องเพลงไอ้ผู้บ่าวคนแรกจังซี่เนาะ ผู้บ่าวคนแรกไอ้ของอีหล่านั่นน่ะ โอ้ย เบิ่งแล้วก็ฟังแล้วก็เพราะอีหลีครับ เพลงนี้ยอมรับว่าอีหล่าฟังฮ้องมื้อใดก็เพราะ ฟังแล้วมีความรู้สึกก็มีแต่ม่วน ม่วนนำกันนะครับเนี่ย คนที่อยู่ในข้างหน้าเวทีเนี่ยก็เล่นเต้นคักเต้นแน่ โอ้ย พี่น้อง อันนั้นบ่พอครับพี่น้อง มีข่าวบ่ครับ บ่ต้องมีข่าวดอก เบิ่งเลยนะครับ ในคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับ หรือของแองจี้นะครับ จบจากงานแล้วไปไสครับพี่น้อง จบจากงานแล้วบ่พอครับพี่น้อง ยังไปแวะให้กำลังใจของเสียงอีสาน คือวงของแม่นกน้อยนะครับ อิหล่าก็ยังแวะไปให้กำลังใจเสียงอีสานอยู่ไสอุทุมพรมั้งครับ อยู่อุทุมพรใกล้ๆบ้านผมนั่นแหละครับ บ้านผมก็ห่างจากนั้นประมาณ 5 กิโล จากอุทุมพรนั่นแหละ จาก 5 กิโล 6 กิโลนะครับ นั่นแหละครับ อิหล่าเฮาก็ยังลงไปให้กำลังใจวงเสียงอีสานแม่นกน้อยเนาะ เอ้ย อิหล่าเฮาบ่ลืมพระคุณครับ เบิ่งติครับ เมื่อได้เงินมาจาก FC จังซี่เนาะ อิหล่าเฮาก็ยังไปให้มาลัย คือให้น้ำใจทิปกับนักร้องของหมอลำของวงเสียงอีสานนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย แจกคนละ 100 คนละ 100 ก็ประมาณนี้นะ พอเบิ่งแล้วก็คือสิประมาณนี้นะ ก็โอ้ หลายเติบเลยครับ คนกว่าสิครบทุกคนน่ะนะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าอิหยังนะ เขาเอิ้นว่าน้ำใจ เล็กๆน้อยๆ แต่มันซาบซึ้ง ว่านั่นนะ มันซาบซึ้งถึงใจของคนที่ว่าขนาดอิหล่าดังขนาดนี้เนาะ อิหล่าดังขนาดนี้ก็ยังจะมาเบิ่งสิ มาเบิ่งเสียงอีสานจังซี่ คือเสียงอีสานก็มันเป็นแต่ก่อนก็ดังที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เสียงอีสานเนี่ย ไผๆก็ฮู้ครับว่าเสียงอีสานเฮาเนี่ยมันดังที่สุดในประเทศไทย ก็ตอนนี้ก็เพียงแต่ว่ามีอุปสรรคบ้างนะครับ คนเฮามันก็มีดังมีลดลงเป็นเรื่องธรรมดาของวงการหมอลำ ก็มันมีเปลี่ยนหน้าตาของนักร้องนักแสดงนักตลกจังซี่เนาะ มันก็ปกติมันก็ต้องลดลง ลดลงเรื่องปกติครับ แต่อิหล่าเฮาเนี่ยมันมาแบบว่า โอ้ มาแบบปั๊บดังมาเลยอะครับพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าจากที่วงสาวน้อยอยู่อันดับ 5 อันดับ 6 จังซี่เนาะ ต่อมาวงสาวน้อยกลายเป็นว่าอันดับ 1 เพราะไผ เพราะอิหล่าเฮาเนี่ยแหละครับ เพราะอิหล่าเฮานี่ อิหล่าเฮานี่ที่เฮาติดตาม ที่เฮาคอยสนับสนุน คอยเบิ่งอยู่ซุมื้อเนี่ยแหละครับ ก็กลายเป็นว่าเฮ็ดให้วงสาวน้อยนี่ดังขึ้นซุมื้อนี่นะครับ เนี่ย ก็อีกส่วนหนึ่งก็จากพ่อโจเนาะ จากสื่อนั่นแหละ เอาว่าไปก็คันสื่อก็คันมันบ่มีคนดัง มันก็คงบ่มีคนมาเบิ่งดอก คันบ่มีคนชอบนะครับ ถึงสิสื่อใหญ่เท่าใด คันบ่มีคนชอบก็คือสิบ่ใครได้มาเบิ่งหรอก อันนี้มันก็อิหล่าก็มีแต่คนฮักคนแพง มีแต่คนฮักคนแพงครับ มีแต่คนฮักคนเบิ่งแต่ละมื้อเนี่ย ไปหม่องใดก็ตามอะครับ เบิ่งเด้อครับ เอา อยู่ปากช่องจังซี่ เห็นตอนแรกเห็นโล่งๆ คือสิบ่มีคนนี่ เป็นจังใดครับ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแค่นั้นแหละครับ คนมาแน่นหน้าประตู เข้ากันแบบ โอ้ย คนอะหยะคือเก่าอะครับ แล้วก็มานี่นะ ที่ว่ามื้อคืนเนี่ยก็ โอ้ย เป็นหยังอีก มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดอีกคือเก่านะครับพี่น้อง อยู่ร้อยเอ็ดอีก คนก็คือสิบ่แปลกจากเดิมดอกครับพี่น้อง ผมว่ามันก็สิหลายคือเก่าอีกนะครับพี่น้อง อิหล่าก็เลยมื้อนี้อิหล่าก็เลยแวะมานอนบ้านเนาะ พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน อิหล่าก็เลยแวะมาใกล้บ้าน ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เมื่อมาไกลบ้านย่างเดินทางบ่ประมาณไกลชั่วโมงกว่าๆ จั่งซี้ อิหล่าก็สิมาแวะบ้าน แวะเบิ่งบ้านเนาะ เพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างไว้แล้วก็เรื่องปกติครับ มันงาม แต่ไอ้มีเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ที่อยู่บ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ ก็คือไอ้ที่ว่าห้องที่เหลือไอ้ห้องหนึ่งนะครับ ตกลงก็คือแม่น้อยก็สิให้ทุบ ให้ทุบถิ่มเลย แล้วก็สิสร้างใหม่ที่ว่านะครับ ก็สิเป็นจังใดก็ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่ม อันนั้นแหละครับ ก็เริ่มเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังเริ่มดีขึ้นแล้วนะพี่น้อง เริ่มสิใกล้สิเสร็จแล้ว จังใดเฮาก็คอยติดตามเนาะ คอยติดตามอิหล่าอุ๋งอิ๋ง คอยเบิ่งคอยแยงนำกันไป จังใดก็อย่าลืมเด้อครับ มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ แท็กซี่เนตชาแนลนะครับพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่ง มาเบิ่งมาแยงกันนำกันนะครับพี่น้อง จังใดก็คอยติดตามผมแหน่ครับ ก็คอยสนับสนุนผมแหน่ครับพี่น้อง นี่ก็รอคิวขับรถ รอคิวผู้โดยสารนะครับพี่น้อง รอคิวผู้โดยสาร รอหน้าโรงพยาบาลนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยากแน่ครับ มื้อเป็นวันอาทิตย์ คนก็สิบ่มี ออกข้างนอกก็สิเงียบ จังใดก็มาติดตาม กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ เว้าแค่จังซี่ล่ะ ขอบคุณครับ